ที่นี่ก็ เป็นสถานที่หนึ่งที่หลวงพ่อเข้ามาบุกเบิกเป็นเวลา10 ปี บุกเบิกเป็นเวลา10 ปีนะคะหลวงพ่อผักที่ท่านดูแลที่นี่ มีญาติโยมที่บริเวณข้างๆด้านข้างไม่มีปัจจัยก็นำโฉนดมาเอาไว้ให้กับหลวงพ่อผัก แล้วก็ เอาเงินของหลวงพ่อผักไปเป็นการซื้อขายกัน เมื่อหลวงพ่อผักท่าน ชราภาพมาก บุญที่แม่ชีได้ถวายชีวิตไว้ทำให้แม่ชีไปพบหลวงพ่อผักที่จังหวัดลพบุรี หลวงพ่อผักอยู่กระต๊อบเล็กห้องน้ำห้องท่าไม่สะดวก แม่ชีก็สอบถามว่า ลูกศิษย์ถ้าเห็นหลวงพ่อผักที่ไหนก็ ให้มาบอก แล้วก็มาบอกแล้วก็ไปพบเมื่อไปพบหลวงพ่อผักก็แล้วแม่ชีได้ดูแลท่านจนวาระสุดท้ายของท่าน ทุกเดือนที่ได้ คือเมื่อไปพบท่านก็สร้าง ที่พักให้ท่านเป็นห้องกระจกติดแอร์แล้วดูแลท่านทุกเดือนในแต่ละเดือนจะนำปัจจัยไปถวายท่าน จนสุดท้ายท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 26 เดือนมีนาคม 2504 น่าจะ47 ท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่ เมื่อท่านมรณภาพลงเจ้าคณะตำบลก็ได้เชิญหลวงพ่อปิชาให้ มา บูรณะที่นี่ แล้วก็ ช่วงที่ ท่านมรณะเนี่ย มรณภาพเนี่ย แม่ชีก็ไปนะคะ ไปดูแลท่านที่โรงพยาบาล ก่อนหน้าที่ท่านจะเข้าโรงพยาบาลท่านบอกกับแม่ชีว่า ให้เขียนหนังสือให้คนอ่าน ให้คนเป็นมนุษย์ ให้คนอ่านเป็นมนุษย์ ให้คนอ่านที่เป็นมนุษย์ให้เป็นมนุษย์สมบัติ เมื่อเป็นมนุษย์สมบัติให้คนอ่านเป็นเทวดา ให้เทวดาเป็นเทวดาสมบัติ ให้เขียนให้คนอ่าน ที่อ่าน เมื่อเป็นเทวดาสมบัติให้เป็นพรหม เมื่ออ่านแล้วให้เป็นพรหมสมบัติ หนังสือที่เขียนขึ้นทุกตัวนะคะตัวหนังสือทำงานเพราะทุกคนที่อ่านหนังสือเนี่ยจะมีความเข้าใจว่าการที่เราไม่เข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมการที่เราไม่เข้าใจในเรื่องของกรรมเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างทำให้เราผิดพลาด หลวงพ่อท่าน ในวันสุดท้ายที่แม่ชีได้ไปพบท่าน คือท่านอยากจะลุกนั่ง เพื่อจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอน แม่ชีก็เข้าไปกอดท่าน ตัวท่านเหมือนธูปอะค่ะ ตัวท่านเหมือนธูปเพราะว่าท่านไม่ได้อาบน้ำใช้เช็ดตัวเอา แม่ชีก็ไปอุ้มท่านขึ้นมา ท่านบอกว่า ให้เขียนหนังสือให้คนอ่าน ให้คนอ่านเป็นพรหมคนเขียนเป็นอรหันต์ เมื่อกายใจบริสุทธิ์ทั้งสามอย่าง การขึ้นกองกรรมฐานก็ถือว่า เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจนะคะ การขึ้นกองกรรมฐานอันนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อโอภาสี ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าแล้วกราบ ถวายดอกไม้ธูปเทียน เพื่อให้พระแม่ธรณีมาเป็นทิพยานในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อาราธนาพระ คำอาราธนาพระ ข้าพเจ้าจะขออุปจารวิถีพระอัปปนารวิถีพระสมาธิโลกุตระพระธรรมเจ้าข้าพเจ้าจะขอเข้าในห้องพระขุทกาปิติเจ้าพระคณิกาปิติเจ้าพระโอกันติกาปิติเจ้าพระอุเพงคาปิติเจ้าพระพลนาปิติเจ้า อาการปิติทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าให้มาเกิดในขันธ์ห้าของเรา อ่านตามนะคะ อ่านตามนะคะดูตามแม่นะคะเพราะว่า ข้าพเจ้าจะขออุปจารวิถีพระอัปปนารวิถีสมาธิที่เรา จากที่เราขอศีลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสวดมนต์ทางวาจาเรียบร้อยเสร็จแล้วเราขออุปจารวิถีคือขอสมาธิที่เคยเกิดแก่พระพุทธเจ้าในขั้นโลกุตตรธรรมนะคะพระสมาธิโลกุตตระพระธรรมเจ้าข้าพเจ้าจะขอเข้าในห้อง พระขุทกาเนี่ยเป็นปิติ เป็นกำลังของสมาธินะคะขุทกาปิติเจ้าเรานั่งแล้วเราอาจจะมีอะไรมาตายมาตอมตามเนื้อตามตัวเราไม่ต้องลืมตานั่นคือนะคะ พระขุทกาปิติเจ้า นะคะสมาธิอย่างอ่อนพระคณิกาปิติเจ้าคือกำลังสมาธิเริ่มที่จะ สงบนะคะ พระโอกันติกาปิติเจ้าพระอุเพงคาปิติเจ้าพระพารณาปิติเจ้าอันบังเกิดแก่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกโพธิเจ้าพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายที่ล่วงเข้าสู่พระนิพพานไปแล้วมากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ตันติประเพณีอันบังเกิดแก่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกโพธิเจ้าพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายมีฉันใดๆก็ดีขอพระธรรมเจ้าจงมาบังเกิด ให้กว้างขวางในขันธ์ทั้งห้าแห่งข้าพเจ้าในกาลบัดเดียวนี้เถิดนิพพานปัจจโยโหตุ ตอนนี้เมื่ออาราธนาสิ่งที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเกิดกับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดให้มาเกิดกับตัวเราในขณะที่เรานั่งเราอย่าส่งจิตออกไปข้างนอกเราอย่าส่งจิตไปคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเราอย่าส่งจิตไปในเวลาที่ยังไม่เกิดคือในเรื่องของอนาคตถ้าเราสมาทานกรรมฐานกองนี้ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าจะมาเกิดกับเรา แต่ว่าถึงผู้ล่วงลับเราจะไม่คิดถึงใครทั้งนั้นเราจะดูลมหายใจเข้าออกแม่ จะพูดไปเรื่อยๆแล้วอธิษฐานตามแม่ นี่เรายังไม่ได้สมาทานนะคะทำความเข้าใจกันก่อน ว่า ถ้าเราคิดอะไรที่มันไม่ใช่กุศลในวันนี้ในขณะที่เรานั่งความไม่เป็นกุศลนั้นจะติดตัวเราไปด้วยเพราะเราสมาทานสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าจนเข้าสู่โลกุตตรธรรมให้เกิดกับขันธ์ห้าของเรานะคะ แม่จะเป็นต้นกำลังของสมาธิให้ เพราะว่า อย่างเช่น พระสงฆ์เนี่ย ท่านจะได้กรรมฐานจากที่พระอุปัชฌาย์ให้เลยคือเกสาโลมานักขาทันตาตะโจ พอพระอุปัชฌาย์ให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วอนุโลมขึ้นมา ตะโจเกสาเนี่ยทวนไปทวนมาอย่างเงี้ยพระท่านมีศีล227ข้อพอท่านนั่งปุ๊บเป็นสมาธิเลยแต่ของเราเนี่ย แม่เคยถามหลวงพ่อว่าไอ้บทเนี้ย เราเชิญพระ ทุกอย่างเข้ามาในขันธ์ห้าของเรา ใช่ไหมหลวงพ่อ ใช่เราสมาทานกรรมฐานที่เคยเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าทั้งหมดให้มาเกิดในตัวเราแล้วในขณะที่เกิดในตัวเราแล้วเราคิดยังไงหลวงพ่อให้เราพิจารณากายในกาย ท่านก็จะเทศบอกกายในกายให้เราฟัง ว่าดวงตาคู่นี้ไม่เคยมองเห็นอะไรถูกต้องเลยเพราะว่ามีกรรมเป็นตัวกำหนดส่งผลมาให้จิตตกหล่นทำให้เราคิดในเรื่องที่มันไม่เป็นกุศล แต่ว่าเมื่อเราอัญเชิญพระพุทธเจ้ามาเกิดในตัวเราเราก็ต้องมีปัญญารู้ว่าเมื่อมันจะคิดไปในทางจิตที่ตกต่ำให้ดึงจิตขึ้นมา ให้ดึงจิตขึ้นมานะคะ ดูลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวที่ท้องเท่านั้นนะคะแล้วก็ขอถวายชีวิตนะคะ ข้าพเจ้าจะขอถวายชีวิตในการนั่งเดี๋ยวแม่ชีจะพาญาติโยมนั่ง ไม่ให้นั่งนานค่ะนั่งเสร็จแล้วก็เราจะเปลี่ยนอิริยาบถมาเป็นการเดินจงกรมนะคะเดินก็ไม่ให้เดินนานค่ะถ้าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมทั่วไปจะให้นั่งชั่วโมงหนึ่ง แล้วเดินชั่วโมงหนึ่งนี้เราเพิ่งมาปฏิบัติกันนะคะเราก็เอาบอกหลังจากที่เราสมาทานกรรมฐานเสร็จเราก็จะนั่งนะคะในขณะที่เรานั่ง แม่ก็จะนำนะคะแม่จะนำให้โยมอยู่ในสมาธิแล้วก็นั่งเรื่อยไปทีนี้ในขณะที่นั่ง อย่างที่หนึ่ง อย่างที่หนึ่งคือ อย่าส่งจิตออกนอก ไม่ว่าอะไรจะมาไต่มาตอมนะคะ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรให้ทำความเข้าใจว่าเรากำลังอยู่ในมหากุศลที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ เรื่องกรรมมันเป็นเรื่องกรรมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องกรรมแต่เราจะพูดถึงเรื่องว่าทำอย่างไรให้เราได้กุศลจากที่นี่ให้มากที่สุด กายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานสี่นะคะไม่ได้บอกเลยว่าให้ไปนึกถึงคนอื่นมหาสติปัฏฐานคือเราอาราธนากรรมฐานไว้ที่ตัวเราทุกอย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เคยตรัสรู้ มากกว่าเม็ดทรายในท้องสมุทรทั้งสี่เนี่ยให้มาเกิดในกายเราเมื่อเราเดินนะ กำหนดคำว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ แต่นี้ในขณะที่เราขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเสียงของเราเนี่ยเหมือนกับเรากำลังภาวนาอยู่ แต่เป็นเสียงที่เปล่งออกมาถ้าให้โยมภาวนาในใจขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเดี๋ยวโยมก็อยากนั่งหนอ มันจะชนะใจไม่ได้เพราะว่าพอมันเป็นกุศลจริงๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราง่วงจนทนไม่ไหวเวลาก้าวเท้านะคะขวาย่าง พอหนอเนี่ยให้เท้าลงถึงพื้นเลยนะคะ พอหนอเนี่ยให้เท้าลงถึงพื้นแล้วไม่ต้องยกเท้าสูงให้มีสติกำหนดไปว่าเท้าถึงพื้นแล้วแล้วก็ซ้ายย่างหนอพอหนอก็ให้ลงถึงพื้น ลมหายใจที่ให้สูดเข้าไปแล้วเอาของไม่ดีออกมาเนี่ยมันจะสัมผัสปิติได้เลยว่าเรามีอาการปิติ การปรับนะคะการปรับอินทรีย์ธาตุทั้งสี่ ธาตุดินน้ำลมไฟในกาย การนั่งเจริญกรรมฐานด้วยสติปัฏฐานสี่ ตั้งกายตรง ลมหายใจ ไม่ต้องบังคับลมหายใจนะคะ ช้าๆแล้วกำหนด ดูลมหายใจเข้าออก ดูการเคลื่อนไหวที่หน้าท้อง การเกิดดับ การเกิดดับของ ลมหายใจที่เข้าออกนี้ เมื่อลมหายใจผ่านเข้าไปใน ช่อง หลอดลม ลมหายใจนี้จะเข้าไปฟอก สิ่งที่เรียกว่า ของเสียในร่างกายออกทำให้เลือด แยก ถูกแยกจาก น้ำเหลือง ธาตุในกาย เอาจิตจับไว้ที่ ท้องนะคะ พองยุบ ทำช้าๆ ตัด โลกภายนอกออกไปให้หมดว่าเรากำลัง สร้างมหากุศลให้กายนี้ เลือดเนื้อในกายถูกปรุงแต่งด้วยอาหาร ที่เข้ามาเป็นกระบวนการของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดดำ อาหารที่ตกตะกอนอยู่ใน เส้นเลือดน้อยใหญ่ เกิดจากกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม ขอการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้จงส่งผลเป็นอโหสิกรรม ในโพรงกระดูกตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยหยุดทำงาน กลไกของการทำงานตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ยังไม่เคยแผ่เมตตาให้ ปอด ตับ หัวใจ ดี ถุงน้ำดี ตับอ่อน กระเพาะ ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก ทวารเบา อาหารที่ รับประทานเข้าไป เมื่อวันวานส่งผลมาเป็น น้ำเลือดอยู่ในร่างกาย จากอาหารที่ทานเข้าไป ส่งผล ให้น้ำย่อยน้ำดี ทำการย่อยอาหารให้เป็นธาตุ สี่อย่าง คือธาตุน้ำที่เรียกว่าเลือด ธาตุดินที่เรียกว่ากระดูก ธาตุลม ที่ทำให้เกิดออกซิเจนไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ธาตุไฟ ทำให้ร่างกายตั้งอยู่ได้ไม่เน่าเปื่อย สรีระของมนุษย์ เป็นระบบเช่นเดียวกัน เหมือนกันต่างกันแต่เพศ ผู้มีกรรมมาก มักเกิดเป็นเพศหญิง ผู้มีกรรมดีมามาก มักเกิดเป็นเพศชาย การเกิด เกิดจากตัณหาส่งผลมาให้ การเกิด ทำให้เกิดเราเกิดกาย ผู้ปฏิบัติ ต้องมีความเพียร ดูลมหายใจเข้าออก เรียก อาปานานุสติ แต่ท่านอาจจะไม่เคยฝึก ดูลมหายใจไม่ได้ ให้ท่านบริกรรม บริกรรมภาวนาด้วย พุทธานุภาพ อาจจะสวดอิติปิโสภควาไว้ในใจ จนฝ่าการนั่ง จะเสร็จสิ้นลง การสวดอิติปิโสในใจ คือพุทธานุสติ การระลึกถึง คำสวด ระลึกถึง คำสอน เรียก ธรรมานุสติ ถ้าระลึกถึง พระอริยะ ที่เรากราบไหว้บูชายึดเหนี่ยวเป็นสรณะ อย่างเช่น หลวงพ่อทวด หลวงพ่อโอภาสี กำหนดท่านไว้ที่ใจ อย่างนี้เรียกสังฆานุสติ ถ้านั่งแล้วมีใจสัตย์สาย มีความร้อนรน ให้ตั้งสติ หายใจลึกๆ แล้วอธิษฐานว่า ถ้าจิตของข้าพเจ้า เคยตกหล่น ร้อนรนด้วยความโกรธ สร้างความแตกแยกให้หมู่คณะ ขอจิตเหล่านี้อย่าเกิดจะมีแก่ข้าพเจ้าอีก วันใดถ้าธาตุไฟหมด วันนั้นคือวันที่ ความเป็นมนุษย์สิ้นสุด วันใดที่ธาตุไฟหมด ความเป็นมนุษย์ก็หมดวันนั้นเหมือนกัน